สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
น่าดู
จ๋าย่า
ให้หนูไปกินข้าวนะลูกนะ
โอ้ย่าเยอะไป
บุญรักษานะเดินทางรอดปลอดภัยพบคนดีสิ่งดีไปไหนมีคนรักคนสงสารนะลูกนะ
ครับย่า
ย่ารักหนูนะ
โอ้โห
ย่าเขาถาม บิ๊กบอสก็บอกใช่ เขาจะให้อะไรเราเนี่ยป้าไม่รู้นะ
ครับ
เขาหยิบ
ครับ
ย่าเขารักเรานะ รักมากเลย คนอื่นมาส่งนะปกติไม่มีมีแต่เราคนเดียวที่เขาจะถาม พอเสียงมอเตอร์ไซค์เขาจำได้ทัน
มอไซค์เสียงดัง
ไม่
ไม่เจอย่าอันนี้ไม่คุยกับย่า น่าดู น่าดู
จ๋าย่า
ให้หนูไปกินข้าวนะลูกนะ
โอ้ย่าเยอะไป
บุญรักษานะเดินทางรอดปลอดภัยพบคนดีสิ่งดีไปไหนมีคนรักคนสงสารนะลูกนะ
ครับย่า
ย่ารักหนูนะ
โอ้โหรักย่าเหมือนกันเลย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับย่า
ไปกินกับ
หลังนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอย่า
ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสย่าไปทำบุญ
มันไม่มีอะไรมาก
เลย
ในชีวิตเรา
โอเคลูก
ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกกับมัน ความสนุกเนี่ยมันสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมีความหมาย
รักรักเหมือนหลานโอเค นะลูกนะ
โอเค
ไปลูกรักไป
โอเคจับหัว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 กันโอเคโอเคโอเคอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ย่าเขาถาม บิ๊กบอสก็บอกใช่ เขาจะให้อะไรเราเนี่ยป้าไม่รู้นะ
ครับ
เขาหยิบ
ครับ
ย่าเขารักเรานะ รักมากเลย คนอื่นมาส่งนะปกติไม่มีมีแต่เราคนเดียวที่เขาจะถาม พอเสียงมอเตอร์ไซค์เขาจำได้ทัน
มอไซค์เสียงดัง
ไม่
ไม่เจอย่าอันนี้ไม่คุยกับย่า น่าดู น่าดู
จ๋าย่า
ให้หนูไปกินข้าวนะลูกนะ
โอ้ย่าเยอะไป
บุญรักษานะเดินทางรอดปลอดภัยพบคนดีสิ่งดีไปไหนมีคนรักคนสงสารนะลูกนะ
ครับย่า
ย่ารักหนูนะ
โอ้โหรักย่าเหมือนกันเลย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะครับย่า
ไปกินกับ
หลังนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอย่า
ไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสย่าไปทำบุญ
มันไม่มีอะไรมาก
เลย
ในชีวิตเรา
โอเคลูก
ทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกสนุกกับมัน ความสนุกเนี่ยมันสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันมีความหมาย
รักรักเหมือนหลานโอเค นะนะ
โอเค
ไปลูกรักไป
เออจับหัวจับหัวจับหัวอะไรจับหัวกันโอเคโอเคโอเคอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย